สวัสดีกันยามเย็นครับ มารับตัวเจ้าวาเลนไทน์ครับกลับบ้านครับผม โอ้ออกเกียร์อะไรหัวหน้า
อ่าเกียร์สามแน่นอนเลย
ครับกลับสวัสดีครับผมอยู่กับช่อง YouTube เคยบุรีรัมย์น้ำซิ่งครับนี่
เรียนมูต้นไทรตู้ใครตีไว้
นี่ก็ อ่า เสร็จ งานของเจ้าวาเลนไทน์นะครับ ย้ายกลับบ้านครับผม มารับตัวเจ้าวาเลนไทน์ครับ
อ๋อใส่กระเบนก่อน
กลับบ้าน
ใส่กระเบนก่อน
พี่บอยพอพอ
โอ้
เอา
โอ้
เอา
ใส่มึงกีบกระเบนก่อน
ใส่บุงกีก่อนใส่บุงกีก่อน นี่ เสร็จงานแล้วครับ เสร็จถึงก็ขับเองเลย ปอปลาตากลมโอ้โห ไป ถอยมาถอยมา
ไปไหนเลย
ไปกลับลำ
เฮ้ยยอมที่ที่ไหน ไปกินดูรวดนี้ วันแรกน้อยเองใจสุดนั้น
อ้าว กด ที แอล กด ที แอล
ตามเจออีก
ตอนค่ำตอนตอนค่ำครับค่อนข้างจะยากหน่อยครับเพราะมันมองไม่ค่อยเห็น อะไรนะพี่ ตรงมาตรงมาตรงมา ตรงมาก่อนตรงมาก่อนเออแก้ว หักเลยหักเลยหักเลย ต้องตั้งลำใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ ตอนคืนก็ต้องช่วยกันดูครับ
รวมกว่าเดิมอีก
ฮะ
รวมแรงแล้ว
บูดแล้วนะ
เออ หาเกียร์ยากแล้ว
โหผมขับวันนั้นนะยังยังนี่เลย
มันไม่มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนใส่เกียร์ง่าย
อืม ปั่นแล้ว นี่ก็กำลังขึ้นครับผม ขับขึ้นโดยเสียตินครับ ถือว่าประสบการณ์ กลางค่ำกลางคืนนี่ค่อนข้างจะอันตรายครับผม ถอยไปถอยไปถอยไป ถอยไป ไปตรงไปตรงไปตรงไป พอ กลับค่ำหน่อยนะมาย้ายรถเฮ้ย กลับค่ำหน่อยนะมาย้ายรถนี่ ย้ายรถพี่ติน พรุ่งนี้พี่ตินจะให้ไปเป็นเพื่อนไปหนองกี่ไปหกโมงเช้าไม่รู้จะมาทันหรือเปล่าไปส่งรถ พรุ่งนี้วันศุกร์ อ้าว บอก พี่จะไปส่งรถอยู่สุรินทร์ อ่าอ่าพรุ่งนี้ต้อง อันนี้ไง ถอยไปถอยไปถอยไปอีกถอยไปอีก อีก อันตรายด้วยนี่ตอนกลางคืนนี่ มันจะลื่นไหมเนี่ย อู้พี่น้องอันตรายมากครับ หรือ เอาละครับจะเดินขึ้นไหวไหมเจ้าวาเลนไทน์ครับผมเนื่องจากว่าตัวเดินมันไม่ค่อยดีอยู่ข้างนึงนะ มันไม่ค่อยมีแรงครับถ้าคนไม่เคยขึ้นนี่บอกว่ายากครับ พี่ตินเจ้าไงนี่ อ่าอ่าอ่า น่าจะกลับค่ำหน่อยแหละ ทะเบียนรถไหน แมคโครเนี่ยนะ แมคโครมีทะเบียนตรงไหนหรอ แมคโครมีทะเบียนนะมีแต่หนึ่งศูนย์สี่ห้าทะเบียนรถแมคโครอันนี้ทะเบียนรถรถลาก อันนี้ทะเบียนรถลาก ทะเบียนรถแมคโครก็ศูนย์สี่ห้านั่นแหละ พรุ่งนี้จะเขาว่าจะย้ายไปหกโมง อ่าโอเค เป็นยังไง ได้ไหมลูกเพ่ เป็นตาเสียวใช่ปะ <laughs> เฮ้ยดิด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  อู้
โอ้ยบอยทำไมมันเบียดฝั่งนี้เยอะแท้
เออถอยรถยังไงเนี่ย <laughs> อู้ดีดยังน่ากลัวเมื่อกี้น่ะ อู้ดีดไหม ไปทางไหนเบียดเบียดทางไหน เดินหน้าพี่เดินหน้าเดินหน้าเสียบ โอ้โหเมื่อกี้อันตรายมากครับมันดีด ซ้ายซ้ายซ้ายหักซ้าย ตอนคืนมันค่อนข้างจะมองยากครับ มองยากครับตอนคืน แล้ว เลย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  เลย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  อยาก ต้องช่วยกันดูครับตอนกลางคืนครับ <laughs> พี่หลาเป็นไร ฮะ
ซ้ายพี่ซ้ายมาพอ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  เออลงไปลงไป
นี่พี่หลาเป็นคนบอกกระไดครับ
แล้ว ไปอีกไปอีกแล้วพี่บิดเข้าขวา
เออ ได้แล้ว ได้แล้วได้แล้วตรงแล้ว ได้แล้ว ตรงแล้วพี่ ตรงแล้วตรงแล้ว ได้แล้วได้แล้ว ผมต้องช่วยกันดูครับ แล้ว โอเคครับคลิปนี้ก็ขึ้นอย่างปลอดภัยครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ